เราไม่ได้แกะพัสดุแฟนๆมันนานมากเลยไม่ได้แกะพัสดุน้องๆที่ส่งมาให้เรานานมากเลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆอันนี้เนี่ยเป็นพัสดุที่ค้างมาตั้งแต่ เดือน
ขออัน
3เดือนนี้เดือน7แล้ว
หืม แล้วเด็กจิ๋วไปไหนคะ
อยู่เนี่ยแหละค่ะคือเราไม่มีเวลาจริงๆเลยอะต้องขอโทษนะคะน้องพริมมาเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะจริงๆยังมีอีกมากมายเลยนะคะจะพยายามแกะนะคะ เอาอันไหนก่อนกล่องขาวนี่ไหมคะ จากน้องสาวิการหนูแก้ว
พี่สาวิกาหนูแก้วค่ะ
จากกรุงเทพนี่เองค่ะส่งมาให้เด็กจิ๋วนะคะ อุ๊ยมีจอมอจดหมายอุ๊ยน่ารักจังเลยค่ะ
ขอเดาว่าของเล่นดีๆให้เธอแน่นอนค่ะ
อุ้ย ค่ะอุ้ยกระเด็นค่ะนกฮูกอู้มีอะไรบ้างมีฮิปโปอุ๊ยน่ารักจังเลย
โอ้ ยน่ารักน้องฮูกแล้วก็มีเต่า
นกฮูก แล้วก็เต่าเดี๋ยวแม่อ่านจอมอจดหมายก่อนนะคะ
จอมาจุด จอมาจุด
สวัสดีค่ะน้องพริมพี่ชื่อน้ำทิพย์นะคะพี่ให้ตุ๊กตานกฮูกเป็นของพริม ตุ๊กตาฮิปโปและเต่าเป็นของบริจาคนะจ๊ะอย่าลืมเลือกเข็มกลัดให้พี่ด้วยนะค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่น้ำทิพย์
น่ารักมากเลยอันนี้บริจาคนะคะ
หวัดดีน้องฮูกนะช่างน่ารักจริงๆ
ตั้งชื่อว่า อะไรคะ
ชื่อว่ากุ๊กกุ๊ก
ชื่อเหมือนไก่เลยอะ
นกฮูกไม่ใช่ไก่นะคะชื่อกุ๊ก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 มาอยู่ข้างๆก่อนนะคะอ่ะต่อไปจากอ่านออกไหมคะ
ที่อยู่พานิสาจังหวัด กรุงเทพ
น้องมาริสาจากภูเก็ตจะไปอ่านว่ากรุงเทพคะภูเก็ตค่ะภูเก็ตอันนี้ก็มาจากเดือน3เหมือนกันนะคะ มีอะไรเอ่ย จดหมายค่ะ
มาเด็กอยู่อ่านเองค่ะ
อันนี้โอ้โหแม่ขอเดาว่าเป็นยางลบ
ฮะ
ยางลบอะค่ะป๊าป๊ามันเส้นยาวมากเลยแม่รู้แล้วล่ะอันเนี้ยผูกคอห้อยเป็นสร้อยหรือเป็นข้อมือพิมพ์ไปโรงเรียนดีไหมคะเพราะว่าทุกวันที่แม่
ไหนคะ
พอแม่ให้ยางลบพิมพ์เป็นชิ้นๆไปนะคะ คือหายหมดทุกวัน อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้
อุ้ยลายมือสวยมากเลยอะค่ะ
นะคะนี่มันเป็นอย่างนี้ป๊าป๊าเป็นรูปแอปเปิลเห็นไหม แล้วอันเนี้ยหน้าตัดเขาเป็นรูปแอปเปิลแล้วก็ตัดมาใช้วันละนิดแม่ก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆให้พิมพ์ไปโรงเรียนวันละชิ้น
โอ
เดี๋ยวก่อ้นนะยังไม่รู้เลยเขาให้พิมพ์หรือบริจาคเดี๋ยวอ่านก่อนค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะน้องพริม วันนี้พี่ ฝากของ ไปบริจาคและพี่ให้
ฟีโม่เหรอคะฟีโม่
ฟีโม่น้องพิมพ์นะคะปลจุดลายมืออาจจะไม่สวยอุ้ยลายมือสวยค่ะ
นะคะ <laughs> บายพี่ เป็นภาษาอังกฤษพี่ครีมค่ะนี่มีวาดรูปมาด้วย
พี่
ฟีโม่คืออะไรคะ
ฟีโมคืออะไรคะ
อันนี้เหรออันนี้มันเป็น loom band ข้อมือ อันนี้เป็นสกุชชี่ อันนี้เหรอฟีโม่
และนี้ก็ถอยลูก
อ๋อมีลูกเต๋าอยู่หนึ่งลูกอ้าวตายแล้วเราไม่รู้ว่าอันไหนคือฟีโม่ค่ะ
ไม่มีเขียนหรอครับ
มันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยอะค่ะ
ฟีโมโฟมี่คำผวนไหมคะ
ฟีมี่ฟีโม่ฟีโม่ฟีโม่ เดี๋ยวขอไป Google ดูก่อนนะคะว่าฟีโม่คืออะไรหญิง
รับยา
หัสยาค่ะจากชลบุรีจากศรีราชา
หา
ดึงออกมาค่ะ
อุ้ยลิง
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาน่ารักตุ๊กลุกจังเลย
อันนี้ด้วยมีจดหมายด้วยค่ะขอเอาออกมาดูก่อนนะคะว่าจดหมายเขียนว่าอะไร อุ้ยมีจดหมาย2อันโน้ตห้ามลง YouTube ยังไงคะหมายถึงทั้งหมดนี้ห้ามลงหรือว่าโน้ตนี้ห้ามลงคะ
เฉพาะโน้ตสิคะ
อ๋อแต่โน้ตอันนี้ไม่ได้เขียนแปลว่าโน้ตอันนี้ลง YouTube ได้ สวัสดีค่ะน้องพริมและคุณพ่อคุณแม่หนูชื่อแบมพี่แบมส่งตุ๊กตาหมีและพวงกุญแจ ดัก ดักคืออะไรคะพวงกุญแจดักถักอ๋อถักถักถัก
<laughs>
และกระดิ่ง ให้โมโมทาโร่ค่ะ
เย้เป็นของชิ้นแรกที่ส่งพัสดุมาและให้โมโมทาโร่
ไม่ใช่ชิ้นแรกมีเคยมีแล้วค่ะเคยมีแล้วส่วนตุ๊กตาเด็ก
โมโม ทาโร่โมโม
เดี๋ยวก่อนค่ะลูกไม่ได้ยินเสียงอะไรส่วนตุ๊กตาเด็กและคิตตี้อันนี้เอาไปบริจาคค่ะปลอ
ทาโร่ ลายมืออาจจะไม่สวย
ถูกต้องลายมือจะไม่สวยนะคะแล้วก็มีวาดรูปน้องพิมพ์มาด้วย I love you สรุปว่าเป็นของโมโมทาโร่อ่ะส่วนอันนี้ของบริจาค
นะเป็นอีโมจิทำไงอ่ะ
แสดงว่า เขาเขียนมาเดือน3โมจิยังไม่มาตอนนั้นค่ะ ขอบคุณนะคะส่วนอันนี้ห้ามลง YouTube เดี๋ยวไปแอบอ่านข้างหลังนะคะน้องพิมพ์ขอบคุณแทนโม่หน่อยลูก อ๋ออย่างนี้เหรอคะแต่ว่าโมโม่ต้องแบบว่า alert กว่านี้ลูก อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยเหรอคะ
นิสาภา
นิชาภาจากมินบุรีกรุงเทพนี่เองค่ะ มีอะไรบ้างก็จะมีถุงเขียนมาว่าอันนี้ ให้น้องพริมอุ้ยมีอะไรกระเด็นออกมาด้วยอันนี้บริจาค
เย้
ดูสิว่าของน้องพริมมีอะไรบ้างมันมีอันนี้กระเด็นออกมาจากให้น้องพริมด้วยอะค่ะลูก
อุ้ยตุ๊กตา ดี
ตุ๊กตาคิตตี้มีจดหมายมาแม่อ่านให้แล้วน้องพริมรื้อของไหมคะ
อยู่อ่านให้ค่ะ
อ๋อโอเค อื้อหือเขียนตัวใหญ่มาก
ว้าว
โอเค
สวัสดีค่ะน้องพริม พี่ชื่อหอยนะคะ
อะไรครับมึง
อ่านใหม่ค่ะลูก
สวัสดีค่ะน้องพิม
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อ
หอยอกอ
หยอกค่ะ
เขาอ่านไม่ออก
พี่ชื่อพี่หยอก
หยก หอยอกอยกชื่อหอย
ขอบคุณค่ะพี่หยก
หยกค่ะลูกไม่ใช่หยก
พี่หยก ค่ะ
ติด
ติดตามน้องพริม มานานของ ใน ถุงวัด วสะ
วอแม่งกาดอ
วัด
วัด
วัดสะ
วัดสัน นี่ถุงที่อยู่ในของวัดสัน อันนี้สำอาง
คือของน้องพิม
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปขอบคุณค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวมาดูก่อน
เดี๋ยวก่อนนะคะมีมากระทาด้วยอุ้ยใส่ชุดเจ้าหญิงพอดีเลยค่ะ
ริงเซเลอร์มูนเซเลอร์มูนค่ะ เขินเขินเขิน
แล้วมีอันนี้ด้วย
อะไรอะลูก
เย้ อุ้ยกระเป๋าตังค์ใส่ไปโรงเรียนได้เลยนะคะเนี่ย
อ๋อ ไหนใส่ยังไงสะพายเลยค่ะสะพายเลยค่ะ อย่างนี้เหรอคะ อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะคะ หมดแล้วค่ะ
เป็นยางลบ
ใช่เหรอลูก อ๋อ ใช่ eraser ชอบมากเลยค่ะ ยางลบเนี่ยเพราะหายทุกวันเลยค่ะ ชอบเลยค่ะ อะ
เดี๋ยวทุกวันนี้คือทุกวันจริงนะ
ใช่ แต่ว่ามันแบบว่าหายไปแล้วเดี๋ยวอีกสัก
ทุกวันจริง
2-3 วันหรืออาทิตย์ถัดไปมันจะกลับมา
เป็นของคนอื่น
เป็นของ Prim เนี่ยค่ะ แต่สภาพยับเยิน แล้วบางวันก็มีของคนอื่นกลับมา พอส่งกลับไป เดี๋ยวก็จะแบบอย่างเงี้ย งงมากเลยค่ะ ดินสอก็เหมือนกัน
เป็นโครงการแลกเปลี่ยนว่าแฮม
ดินสอเนี่ยเอาไป3แท่ง กลับมา2แท่งบ้าง 1แท่งบ้าง หรือ0แท่งบ้าง แล้วพอหลายวันผ่านไปก็จะกลับมาหมดเลยเป็น10แท่งเต็มอัดเต็มกล่องเลยค่ะ
เป็นของใครคะ
รวมทั้งดินสอของคนอื่นด้วย
อยู่บนโต๊ะดินสอหายก็นั่งขึ้นไปเงี้ยแล้วก็เห็นดินสอแล้วก็รีบเก็บ
แล้วเป็นของใครอ่ะ
แล้วก็ครูบอกว่ากลับบ้านหนูก็รีบใส่กระเป๋าแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ไม่ทันนึกก็ค่ะ
งงค่ะ อันนี้มีที่ติดผมให้ด้วยค่ะ มีติดตรงนี้ค่ะ คร่าวๆก็จะมีตุ๊กตาหมาน้อย แอเรียล ต้องอยากได้แน่เลยพิมพ์ ใช่ไหมคะ
จะเสียดายเขาบริจาค
เขาบริจาค มีหมาน้อย เซนเบอร์นาร์ด มี หนังสือเคล็ดลับเรียนเก่ง มีกระเป๋าผ้าแมคโดนัลล์ มีถุงผ้า แล้วก็มี ยางลบเหมือนที่ให้ Prim นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อยากได้
อยากได้แอเรียล โอ้โอ้โอ้ อยากได้แอเรียล ขอบคุณมากนะคะน้อง ชื่ออะไรนะเอ่ย นิชาภาค่ะ ส่งไปก่อนน้องๆ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ คุณแม่เอามา search ดูแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกฟิโมจริงๆด้วย เป็นเขาเรียกว่าฟิโมยางลบ เนี่ยมันจะเป็นแท่งๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมป๊าป๊าเห็นไหมคะ แล้วมันจะมีลาย แล้วพอหั่นหั่นหั่นมันก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะ เพิ่งรู้เลยอะค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าฟิโม ฟิโมยางลบค่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ
เด็กจิ๋วแอเรียลนั้นไม่ใช่ของหนู
ยังเก็บแอเรียลไว้อยู่ งั้นสรุปว่ายังลบนี่ของน้องพริมนะคะ เย
เย
เย้
แม่ช้อบ